เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกร มาตอบข้อสงสัยที่เกษตรกรอยากรู้เกี่ยวกับทะเบียนเกษตรกรนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง เริ่มต้นปีใหม่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง หรือจะต้องอัปเดตข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรอะไรบ้างนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ กิจกรรมของพี่น้องเกษตรกรแต่ละชนิดนะคะ จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรตอนไหน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเมื่อไหร่ ตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรช่วงไหน คลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ กรอบระยะเวลาการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็จะมีข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลังโรงงาน สับปะรดโรงงาน อ้อยโรงงาน พืชไร่อื่นๆ ปาล์มน้ำมัน ยางพารากาแฟ ไม้ผล ไม้ยืนต้น สมุนไพรอายุยาว ผักสมุนไพรอายุสั้น ไม้ดอกไม้ประดับ เพาะเห็ด ผักงอก เช่นทานตะวันงอก ถั่วงอกนะคะ แมลงเศรษฐกิจ นาเกลือสมุทร พืชชนิดนี้ต้องขึ้นทะเบียน พืชชนิดนี้ต้องขึ้นปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรช่วงเวลาไหน ปลูกพืชในพื้นที่นี้ต้องขึ้นหรือปรับปรุงทะเบียนช่วงเวลาไหน มาเริ่มกันที่ข้าวนะคะ การปลูกก็คือกรณีเป็นการหว่านข้าวแห้งให้นับวันงอกเป็นวันปลูก การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูก สิบห้าถึงหกสิบ วันนะคะ ตรวจสอบข้อมูล พื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนก่อนเก็บเกี่ยว การปรับสมุดทะเบียนเกษตรกรสามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไปต่อที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ การปลูกช่วงเวลาก็คือฤดูต้นฝนนะคะ ฤดู ช่วงหนึ่งมีนาคมถึงสามสิบมิถุนายน ฤดูปลายฝนก็คือช่วงกรกฎาคมถึงตุลาคม ฤดูแล้งก็ช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์นะคะ การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูก สิบห้าถึงหกสิบ วัน การตรวจสอบข้อมูลหรือพื้นที่นะคะ หลังแจ้งขึ้นทะเบียนและก่อนเก็บเกี่ยว การปรับสมุดทะเบียนเกษตรกรสามารถทำได้ตลอดทั้งปี ไปต่อที่มันสำปะหลังโรงงาน สับปะรดโรงงาน อ้อยโรงงาน พืชไร่อื่นๆนะคะ การปลูกสามารถทำได้ตลอดทั้งปี ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูก สิบห้า วัน ถึงก่อนเก็บเกี่ยว หกสิบ วัน การตรวจสอบข้อมูลหรือพื้นที่นะคะ หลังแจ้งขึ้นทะเบียนและก่อนเก็บเกี่ยว การปรับสมุดทะเบียนเกษตรกรก็สามารถทำได้ตลอดทั้งปี ปาล์มน้ำมัน ยางพารา กาแฟ การปลูกสามารถทำได้ตลอดทั้งปี ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน ถ้ายืนต้นอยู่ให้ปรับปรุงทุกปี การตรวจสอบข้อมูลหรือพื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนจนถึง หกสิบ วันนะคะ ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี ไม้ผลไม้ยืนต้นสมุนไพรอายุยาวการปลูกสามารถทำได้ตลอดทั้งปี การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วันถ้ายืนต้นอยู่ให้ปรับปรุงทุกปีนะคะสามารถตรวจสอบข้อมูลพื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนจนถึง หกสิบ วันปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี ไปต่อที่ผักสมุนไพรอายุสั้นไม้ดอกไม้ประดับเพาะเห็ดนะคะการปลูกสามารถทำได้ตลอดทั้งปี การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า วันหากปลูกพืชในกลุ่มนี้ติดต่อกันเป็นรุ่นๆตลอดทั้งปีนะคะให้แจ้งปรับปรุงทุกครั้งที่เปลี่ยนชนิดพืชการตรวจสอบข้อมูลพื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนจนถึงก่อนเก็บเกี่ยวนะคะสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปีผักงอกเช่นทานตะวันงอกถั่วงอกสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สาม วันนะคะหากปลูกพืชในกลุ่มนี้ติดต่อกันเป็นรุ่นๆตลอดทั้งปีก็ให้แจ้งปรับปรุงทุกครั้งที่เปลี่ยนชนิดพืช การตรวจสอบข้อมูลพื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนและก่อนเก็บเกี่ยวนะคะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี แมลงเศรษฐกิจนะคะสามารถเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลหลังเลี้ยงไม่น้อยกว่า สิบห้า วันจนจนถึงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ การตรวจสอบข้อมูลพื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนจนถึงก่อนเก็บเกี่ยวปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี นาเกลือสมุทรนะคะการทำนาเกลือสมุทรก็จะแบ่งเป็น ปัตตานีนะคะหนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีเพชรบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครหนึ่งตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลนะคะหลังจากวันที่ปล่อยน้ำเข้าแปลงแล้วสิบห้าวันถึงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งสุดท้ายการตรวจสอบข้อมูลพื้นที่หลังแจ้งขึ้นทะเบียนจนถึงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งสุดท้ายสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี และนี่ก็คือไขข้อข้องใจเกี่ยวกับทะเบียนเกษตรกรนะคะกิจกรรมของพี่น้องเกษตรกรแต่ละชนิดต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรตอนไหนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเมื่อไหร่ตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ช่วงไหนคลิปนี้มีคำตอบแล้วนะคะไขข้อข้องใจให้แล้วอัปเดตสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด